พี่น้องอืม
ปลาร้าไข่เป็นพวงเลยจ้ะ
พี่น้อง
บ่เบิด
ดีพี่น้องเนี่ยมือคำใหญ่พี่น้อง
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้กันครับกลับมาพอกันที่เรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับวันนี้ผมกับน้องเบียร์เสียพี่น้องมากินตำซั่วปูไข่ดองครับแกมแคบหมูหมักมะละผักสลัดแล้วก็
กระป
ถั่วผู้ครับพี่น้องผักแกมกันดีอ้าวพี่น้องก่อนสิไปกินน้ำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ได้ด้วยครับผมพี่น้องโอ้ยเสียงยังล่ะตึกตึกตึกเสียงรถ
ู
<coughs> มันมาแก่อ้อยพี่น้องเอาพี่น้องครับไปแซบไปกินน้ำกันผู้ใดมีเขาเอามากินผู้ใดมีปิงปลายังก็เอามากินเนาะบ่เป็นส้มตำก็แล้วแต่พี่น้องเอามากินน้ำกันแซ่บน้ำกันครับ
จ้า มาจ้าพี่น้องกินนำกันจ้า
มาครับมาน้ำรองคอกันเนี่ย
โอ้กินน้ำเลยน้ำ <laughs> หิวน้ำ
เบาไหลมันคอแห้ง <coughs> อ่ะลุยเลยพี่น้องเดี๋ยวจะทำให้อันนี้เอาไหม
สดกันอืม
แซ่บคูณสองประตูห่วง
ใส่ข้าวสวยจ้ะ
ติด
เพราะว่าหนุ่ยเอาอันเอาข้าวเอาข้าวมากินนำแหน่ว่าซั่นป๊าดตักมาถ้วยบักใหญ่จ้ะ
ติดแล้ววันนี้กินก็ข้าวสวยติดแล้ว
ป๊าป๊ากินเลยเดี๋ยวไปทำเอง
ก็จะกินกับเขาน้ำนั่นล่ะ
อืม เอาแบ่งไหมเดี๋ยวไปแบ่งให้มา
เออพี่น้องติล่ะเบิ้งให้พี่น้องเบิ้ง
มาเดี๋ยวแบ่งใส่จานให้
โอ้ไข่ย้อยๆเลยพี่น้อง
ไข่ย้วยๆ
นี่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 อ่ะหาพี่น้องกินน้ำกันแล้ววะมันมันคักมันคักเอาเอาเต็งพักไว้ก่อนพี่น้องอืม
ปลาร้า
เสร็จมือเจ้าบาท
ป๊าดไข่
หมูส่งมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไข่เป็นพวงเลยจ้ะ
พี่น้อง
บ่เบิด
ดีพี่น้องเนี่ย มันคำใหญ่พี่น้อง
อืม
พี่น้อง ฟิน แซ่บ มันบอกเลย สามคำเลย แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
น้องไข่ปูแดงๆเลยจ้ะ คำเดียวเลย อืม
อร่อยไหมอืม
อร่อยมาก กินกับข้าวเจ้าฟินแห้งจ้ะ อืม หอมไปละ อืม โอ้ แซ่บคัก กินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
มากินกันพี่น้อง
อืม
สำหรับพี่น้องของมาเบิ่งที่หลังนั่น <laughs> ปานไล่สด <laughs> สำหรับพี่น้องของมาเบิ่งที่หลังนั่นเอาเขาเอาหยังมากินน้ำเอาเขาเอาน้ำเอาปลามากินน้ำกันครับพี่น้อง <laughs> ปานไล่สด
อืม
พี่น้องผู้ใดมาบ่ทันกันมาเด้อครับเด้อกินน้ำกันครับผม อืมไข่มึงเนี่ย
อืม
พี่น้อง พี่น้องมึงที่ล่ะเบิ่งคำนี่
อืม
โอ้ยพี่น้อง เนี่ย
บักถั่วแก่ <laughs>
มันมาก แซ่บหลาย อืม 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 ตำซั่วเลยพี่น้อง แล้วลงไปเอาไป สวยสัวกัน
อืม
อืมสีสันจัดจ้าน แซ่บขึ้นอย่าง
ขอกินข้าวห้องท้องก่อน มันแดงอีหลีจ้ะ ไข่ มันมันเลย
สดหนังยังแซ่บ
แม่น เอาข้าวเจ้าคลุกลงไปจ้ะ คำใหญ่ใหญ่
บักแตง
ดูดเลยอะ
บักแตงผิวยักษ์พี่น้อง
อืม
โอ้ยเนี่ย เส้นกระตำมีให้เก่าพี่น้องเส้น
อืม ครับ
สุดในไฟก็ฮือๆอยู่
อืม ข้าวเบิดถ้วยพอดี
แคบหมูกับแซ่บครับ มันเกี่ยวป่ะ
หืมอืม
อืม แม่ตัวขายให้ที่
แก่แห้ง
ตัวอ่อนๆทำละ
อ่อนๆ
เบอร์ยังดอกถือผู้เฒ่าตัว
ขอจู้ๆ
อืม พี่น้องสิเห็นวิวข้างหลังนี่ แปลนเอิดเติร์ดได้บาทเนี่ย <coughs> เพิ่นมา ไถอ้อยเบิ่นล่ะตัดอ้อยเบิ่นล่ะ เพิ่นสิปลูกมันที่บัดนี้ อืม เริ่มกิน
<laughs>
ให้พี่น้องมึง อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ
อืม
ช้ำฉ่ำปู
อืม ครับ ผมกินตำเบิดหลายเรื่องสิสร้างคนใหม่อยู่
อืม
นอนเนาะ
หอบมากจ้ะ โนอืมไข่ปู แบบ ฉ่ำๆเลย จุ่มน้ำปลาร้าจ้ะ อืม ห่วย อยากกินน้ำ
อืม
แซ่บคัก
สุดยาขาหมูอยู่เนาะเนาะ
รอบนี้ เสียดขาหมูใหญ่บ่ขาหมูเยอรมันบ่
อืม
ฮะ
สอนซื้อบัตรนะ นี่ว่า
อุ้ยแดงแฮง ไข่ปูแบบแดง อืม สุดยอด อืม
กินปูเลอะแน่พี่น้อง เลอะแน่เด้ มันเด้อตำอีก บอล น้ำกัน บ่ปากบ่บอก
อืม
กินอย่างเดียวโซ่อย่างเดียวกัน
อืม
แซ่บหลาย ตัวใส่สมาธิเอ็นบอกกินปูเนี่ย
อืม
<laughs>
อืม <chuckles> เยิ้มๆ
พี่น้องครับโควิดอยู่บ้านก็แตกเถื่อนอยู่ดูแลตัวของดูแลตัวไผตัวมันเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าให้มันเป็นเด้ รักษาตัวของไหนรักษาหรือเนาะ มันยากพี่น้อง ผมก็เที่ยวไปขายของบ่เที่ยวเที่ยวไปขายของขายของกันยากพี่น้องเอ้ย บางทีล่ะจากขายดีๆก่อน
อืม บ่มีคนออกมาย่าง
เพราะโลกนี่ล่ะพี่น้องบอกตรงๆเลย
เศรษฐกิจก็บ่ดีจ้ะ
ของก็ของก็ขึ้นหลายอย่างพวก
ของก็แพงเนาะ
ขึ้นสู่อย่าง ผู้หาเงินบ่ได้เสียจังได คันบ่ปลูกผักปลูกหญ้าก็บ่ได้ว่าอยากกินคู่มื้อแน่นอนเนาะ
อืมน้ำมันแกลลอนละหกสิบกว่าบาทเอ้ยบ่แม่น ขวดละ
แต่ก่อนยี่สิบห้าบาทก็มี
แต่ก่อน แต่ก่อนเบียร์ขายของใหม่น่ะ สี่ขวดร้อยจ้ะ ตกขวดละยี่สิบห้าบาท ถ้าขึ้นก็คือยี่สิบหกเนาะหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี้โอ้ย อยากสิพากเลย หกสิบกว่าบาท ขึ้นสุย่างก็หล่น น้ำมันรถเนาะ อี ยี่สิบอะ แต่ออกรถมา เติมยี่สิบห้า ยี่สิบหกแค่นั้น ตอนนี้ฟาดไปเกือบสี่สิบละ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดซะ แพงคัก
แพงหลาย แพงจนเหลือใจพี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่ได้ บาดนี้ มาซื้อไอ้มาอีก โดกนี่ ซื้อเนี่ยที่ตรวจยังอ่ะเคลื่อนยังอ่ะ
อืม เอ ที เค
เป็นร้อยพุ่นเด้พี่น้อง
แล้วก็ แล้วคือต้องตรวจตลอดนะ เพราะเรา เพราะว่าเรา อั่น ออกไปข้างนอกเนาะ
แต่ผมนี่ก็เบียร์นี่ก็ต้องเช็คครับ
คือไปขายของอ่ะ
อย่ามันเจอกับลูกน้ำเนาะแม่นบ่
แม่น ตรวจตลอดเลยค่ะ
ตั้งเทื่อภาวะเนี่ยก็สองสามมื้อตรวจสองสามมื้อตรวจมันเป็นตาย้านเลยพี่น้อง
อืม เสียเงิน ตั้งแต่ซื้อที่ตรวจมาตรวจ
ซื้อแต่แนวตรวจมาตรวจโอ้พี่น้องเงินก็หายาก ขายของลางมื้อก็ได้ซื้อทุน เนาะวัน
แม่น
ลางมื้อก็บ่ได้ทุนสามมื้อจังได๋ก็มี แม่นบ่ เอาก็บอกตรงๆนี่แหละพี่น้อง
ขายของยากคักจ้ะ
มันบ่คือแต่ก่อนเนี่ย
บ่คือแต่ก่อน มาเนี่ยนี่สองเดือนนี้นี่แย่เลยขายของ
อืม แล้วจะค้างร่มลูกผมก็เอาเลย
อืม เพิ่นมักได้แต่ค่านมลูก
ก็ได้ออกไป ว่าอยู่ ขนมสายฟ้าเนาะ
มื้อละสามร้อยล่ะ สองคน ค่านมเพิ่นก็ กับแพมเพิร์สตกมื้อละสองร้อยตัวน้อย
งาม
โอ๊ย มีแรงท้องจ้ะ <laughs>
อันนี้ของเขาพี่น้อง พี่น้องครับ ครับพี่น้อง มักคลิปนี้ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผมกินผิดพลาดประการไหนผมสองคนขออภัยนะครับผมว่าบ่ถูกต้องนะครับ วันนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนคลิปหน้ามาพอความแซ่บกับเขยอุบลใหม่นะครับผมวันนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า